สวัสดีครับ ผมน้องพี่บูมกับพี่พี ชื่อน้องบีครับผม
เอาละพี่ซีดเบรกเกตตอนนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็อยู่กันในช่วงไปเอาข้าวมากินเดี๋ยวพวกพี่จะเล่าเรื่องกันนะก็มีหลายหัวข้อเลยครับวันนี้นะเดี๋ยวขอจะพูดเป็นทางด้านของ เขาเรียกว่าอุปกรณ์การละเล่นสมัยก่อนดีกว่าสมัยก่อนที่ยังไม่มีอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็คงจะเป็นเอาตรงๆถ้าเด็กแบบเราไม่เล่นซ่อนแอบหรือว่าไม่เล่นแบบว่ากระโดดยางหรืออะไรกันกับเพื่อนเนี่ยมันก็จะมีเทคโนโลยีที่เข้ามาในตอนนั้นก็คือเป็นพวกคลัชเกียร์กับเบเบดนะ
ใช่ใช่
ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบว่าตอนนั้นมันมีกระแสเป็นทางด้านของการ์ตูนเรื่องเบเบดด้วยกับคลัชเกียร์ในทีวีไงแล้วมาดูเสร็จแล้วแบบโอ้โหอยากจะเล่นเหลือเกินเลยแต่ว่าราคามันแพงมากเลยนะตอนนั้นน่ะ
ใช่ใช่ใช่
เด็กมันจับต้องไม่ได้คือกูได้แต่ดูพวกแบบว่าพวกโจกับพวกเด็กๆที่แบบว่าบ้านมีตังอ่ะเขาเล่นเบเบดกันของจริงอ่ะแล้วตอนนั้นน่ะกูไปเห็นโฆษณาไว้ไม่รู้เป็นโฆษณาของขนมชีโต๊ดหรืออะไรสักอย่างที่มันโอ้ยจะแถมเบเบดด้วยอ่ะแล้วก็แบบซองละ5
<laughs> พวกโจย
บาทแถมเบเบดอ่ะกูแบบเฮ้ยซอง5
เออ
บาทแถมเบเบดเลยเฮียกูขอเงินแม่ไปซื้อเลย10 บาทไปซื้อปุ๊บแล้วก็ได้ซองมาพอแกะขนมมามันเป็นเบเบดกระดาษ <laughs> เบเบด
<laughs>
ที่ไอ้ประกอบอะไรเล็กเราไปหมุนน่ะไอ้เหี้ยกูโคตรน้อยใจเลยกูเดินเป็นเบเบดแบบเขาไอ้เหี้ย
ของกูนี่แบบมันเป็นช่วงปิดเทอมเว้ยเราก็ดูการ์ตูนแบบเหมือนคนอื่นแหละช่องเก้าดูเบเบดแล้วก็แบบว่าภาคภูมิใจมากเลยแล้วก็ไปซื้อเบเบดพลาสติกมาพ่อพาไปซื้อแบบมันก็เหมือนของก๊อปในการ์ตูนอ่ะเออเป็นพลาสติกอ่ะ
ใช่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 
เออแล้วก็จะมีใส่เขาเรียกอะไรเหมือนเป็นเขี้ยวตรงกลางอ่ะ
เออไม่เป็นพลาสติก
อ่า
พอเปิดเทอมเอาปากกาเต็มที่ไปเล่นกับเพื่อนเพื่อนแม่งเอาแบบใส่เหล็กใส่เหี้ยชนมามีไฟกูแบบมองของตัวเองไม่เล่นดีกว่า
<laughs> ไอ้เหี้ย
<laughs> ยืนดูเลย
ของกูไปซื้อเป็นมังกรฟ้ามาเลยเว้ยแบบแม่งโคตรเกรดก๊อปเลยพลาสติกทั้งอันไม่มีเหล็กอ่ะแล้วกูไปเจอของโจกูอ่ะมันมีกงจักรสังหารอันมาล่มเลยอ่ะ
เออมันมีกงจักรแบบมันใส่หลายชั้นด้วยมันชนกันแล้วมันมีไฟอ่ะไอ้เหี้ยของกูตายแน่
กูลงไปในสนามกูลูดลงไปมันลูดมาพอกูปะทะกับโจกูแตกเป็นสี่ท่อนเลยเบเบของฉันและสายพี่แกอย่างยาวอ่ะโคตรยาว
ๆ รู้
แล้วไม่รู้เป็นที่อะไรชอบเอาแม่กูชอบเอาสายเบเบตีกู
<laughs>
โอ้ยมันให้ความรู้สึกที่เจ็บสุดๆไปเลยตีอีกแล้วเดี๋ยวเขาเลิกตีอีกแล้วเฮ้ยกูนี่อะไรก็เปลี่ยนเป็นอาวุธแม่กูได้หมดเลยเอ้ยเราพูดกันถึงเรื่องคลัชเกียร์ดีกว่านะหลังจากนั้นมันจะเป็นยุคของคลัชเกียร์คลัชเกียร์นี่จะมีราคาแพงมากเลยเพราะมันเป็นรถนะแล้วต้องประกอบเองด้วยนะเว้ยต้องประกอบเองนะเว้ย
ใช่ เออ กูซื้อมาแล้วแบบกูก็ไม่รู้กูเห็นหน้ากล่องมันเป็นแบบของเพื่อนพระเอกเลยอ่ะแบบไอตัวไดโนเสาร์อ่ะ
<laughs>
แล้วกูซื้อมาแล้วแบบเห็นมันเป็นแผ่นๆเหมือนต้องต่อกันดั้มอ่ะกูแบบหน้าดำเลยอ่ะกูเลยแบบต่อแต่แบบเอาล้ออะไรมาเสียบอ่ะแล้วก็ใส่พวกมอเตอร์ใส่ถ่านอ่ะแล้วก็วิ่งทั้งแท่งอย่างนั้นเลยอ่ะมันต่อไม่เป็น
ไม่ใส่โค้งเลย
เออไม่ใส่อะไรเลยต่อไม่เป็น
คือมันไม่ได้ออกแบบมาให้เด็กเล่นเลยเว้ยทำไมถึงทำมาแบบนั้นวะ
เออแล้วไอ้ตัวโคมันเหมือนเราต่อกันพาเลยเว้ยแล้วตอนนั้นเด็กอ่ะมันต่อไม่เป็นเว้ย
ไม่เป็นต่อไม่เป็นหรอกเว้ยเฮียต่อไม่เป็นพูดถึงต่อแล้วอ่ะกูอ่ะเคยได้แบบว่าลุงกูกลับมาจากต่างประเทศด้วย ไอ้เหี้ยแล้วแกซื้อเครื่องบินมาให้กูเลยแบบเครื่องบินบังคับเลยนะเว้ย
เฮ้ย
แบบโคตรหรูเลยเหี้ยกูอ่ะกับอาแล้วก็พ่อช่วยกันประกอบกันด้วยช่วยกันประกอบกันนะขึ้นมาเป็นลำเว้ยแล้วกูจะเอาไปเล่นที่สนามกีฬาสุราษฎร์ธานีเว้ยไอ้เหี้ยตอนนั้นกูแบบไปด้วยใจแบบไอ้เหี้ยโคตรตื่นเต้นเลยอ่ะแต่ว่ามึงรู้ไหมกูกับพ่อไม่ได้อ่านวิธีการใช้เว้ยคือวิธีการใช้มันก็คือต้องให้ค่อยๆขับไปแล้ว landing ขึ้นอย่างงี้ใช่ป่ะ
อ่าอ่าอ่า
แต่กูไม่รู้เว้ยพ่อกูก็บอกว่าอ้าวบุ้มเปิดเครื่องแล้วเดี๋ยวพ่อจะปาขึ้นไป
<laughs>
<laughs> กูก็เปิดเครื่องไอ้เหี้ยแล้วพ่อกูก็ปาขึ้นไปมันก็บินขึ้นไปอย่างเงี้ยแล้วมันก็ลงมาแล้วมันก็แตกเป็นเสียงเลยไอ้เหี้ยกูร้องเลยกูโคตรเสียใจเลยอ่ะกูไป
ใจสลาย
ขับรถไปสนามกีฬากลางได้10 นาทีเล่นได้5 นาทีกลับบ้านเลยไอ้เหี้ย แล้วก็ซ่อมไม่ได้ด้วยนะไอ้เหี้ยแบบแม่งซ่อมไม่ได้อูกูโคตรเจ็บใจเลยมันเสียใจที่สุดในโลกเลยโคตรเสียใจเลยเหี้ย
กูนี่ตอนอนุบาลอ่ะแม่ซื้อน่าจะเป็นกันพามั้งแต่ว่าเขาต่อเสร็จสำเร็จรูปมาแล้วอ่ะแต่ว่าตัวมันจะยืนแบบแข็งอย่างนี้เลยแบบยืนท่าตรงอ่ะ
อืม อืม ของจีนของจีน
<laughs> เออแต่มันต่อเสร็จแล้วแล้วกูจะไปโชว์เพื่อนเว้ยซื้อมาวันหนึ่งอ่ะแล้วเช้ามาก็เอาไปเลยเริ่มแรกกูลองเปิดกระเป๋าแล้วลองเล่นดูว่ามันจะเล่นยังไงกูก็ลองจับตรงปืนกับแขนที่มันติดกันอ่ะกูลองแบบงอขึ้นมาจะทำท่ายิงอ่ะกูงอขึ้นมาแขนขาดเลย <laughs> แบบ กูแบบทำกูแบบ <laughs> ลูกลี้ลุกลนอยู่ในใจอ่ะไอ้เหี้ยเพิ่งซื้อเมื่อวานเองถ้าเอากลับไปบ้าน
แม่ตี
ต้องโดนแม่ตีแน่ <laughs> กูต้องโดนแม่ตีแน่กูเลยเอาไปทิ้งถังขยะที่โรงเรียนเว้ยแล้วก็กลับไปหลอกที่บ้านว่าเพื่อนเอาไปแล้วทำหายเว้ย แบบยังไม่ได้เล่นเลยตัวเองก็ยังไม่ได้เล่นเว้ยคือแบบหมกไว้ในกระเป๋าเต็มที่เลยกะมาอวดเพื่อนทีเดียวเลย แล้วมันพังในพริบตาเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยตอนเด็กพวกกูแม่งฟังของโคตรง่ายเลยอะ
เออ
ใครจะไม่รู้ว่าจะไม่รู้มันเล่นยังไงอ่ะ
ก็ผมเป็นพ่อซื้อแบบรถเป็นรถบังคับขนาดใหญ่อะที่แบบว่าสะเทือนน้ำสะเทือนบกอะ
เชี่ย เชี่ยโคตรหรู
อยู่บนน้ำอยู่บนน้ำก็ได้อยู่บนบกก็ได้แล้วผมก็เอาไปเล่นบนในน้ำอะด้วยความที่ผมสงสัยอะผมจับมันกดลง <laughs> แล้วน้ำก็เข้าเครื่องหมดเลยวันต่อมา
แล้วมันก็ฟังเลยไอ้
เลยไม่ได้ เลยไม่ได้
แม่กูด่าว่ามึงอะไม่รักษาของไอ้คำว่าไม่รักษาของนี่มันยากมากเลยนะสำหรับพวกกูอะกูไม่อยากรู้ไอ้เหี้ย
ตอนเด็กอ่ะกูเป็นเด็กขี้อวดมากเลยเว้ยอย่างที่เรา คือตอนเด็กอ่ะจักรยานมันฮิตมากใครๆก็ขี่จักรยานอ่ะแล้วแบบ LA bicycle อ่ะจักรยาน LA อ่ะ
เออ
แล้วแบบว่าคือบางคนมันก็มีแหละแต่กูเอาปั่นจักรยานไปโรงเรียนไงแล้วแบบเอาไปวันแรกเลยเอาไปวันแรกเลยแล้วแบบมันต้องคล้องโซ่ใช่ป่ะเขาต้องคล้องโซ่กันแล้วกูแบบแม่ซื้อให้ไงเป็นกุญแจเลยแบบว่าใส่รหัสอ่ะใส่รหัส4ตัว
เออ
<laughs> ใส่รหัส4ตัวแล้วแบบว่าเพื่อนมันเดินมาเห็นพอดีตอนกูกำลังคล้องอ่ะแล้วเพื่อนมันก็ไปบอกทุกคนเลยว่ากูแบบว่าโอ้แม่งเอาแบบว่ากุญแจใส่รหัสมาโคตรไฮเทคเลยแล้วแบบมันก็เข้ามาหากูทีละคนด้วยแต่ละคนอ่ะก็เข้ามาถามอยากรู้รหัส บอกรหัสบอกรหัสหน่อยบอกรหัสหน่อยกูแบบกูภูมิใจเต็มที่เลยบอกรหัสทุกคนเลยเฮียตอนเย็นมาเลิกเรียนมาจักรยานหาย กูแบบ เฮียแล้วแบบกูคิดในใจกูจะทำยังไงดีวะกูจะทำยังไงอ่ะกูเดินหาทั่วเลยจนเย็นนะ6 โมงเย็นยังไม่กลับบ้านเลยโอ้ยกูตายแน่ๆเฮีย แล้วกูกลับไปทางอย่างนั้นเลย
แล้วเป็นยังไง
บอกว่าจักรยานหายจักรยานหายแต่ว่าไม่ได้บอกนะแบบว่ากูแบบป่าวประกาศไปทั่วเลยว่าแบบเหี้ยรหัสอะไรรหัสอะไร รหัสเลข04ตัวไอ้เหี้ยมันตั้งเบสไว้อย่างนั้น
ยาย แล้ว บอกรหัสทำไม
เอาก็ป.1 อะใครจะไปรู้วะ
ไอ้เหี้ยคนรักโคตรเหี้ยเลยอ่ะ
เออ
มันต้องคนในห้องเนี่ยสักคนด้วยไอ้เหี้ย
เออใจร้ายมากเลยอะ
เมื่อก่อนนะไอ้สัตว์เรื่องของหายโดยการลักขโมยโดยเฉพาะช่วงมอต้นที่โคตรเหี้ยโดยเฉพาะรองเท้าเว้ยรองเท้ากูโคตรแค้นเลยเหี้ยแม่กูซื้อเบรกเกอร์โฟวินอย่างสวยงามแบบแม่งละเอียดสุดๆเลยให้กูไปใส่เว้ยแล้ววันนั้นนะแม่งซื้อไปแค่วันแรกเองนะเว้ยกูขึ้นหอประชุมไปอ่ะกลับมาเบรกเกอร์กูกลายเป็นนันยางนันยางมือ10เหี้ยสภาพก็เหี้ยเลยอ่ะเอานี่ดีกว่าเอาเป็นเรื่องแบบว่าตอนยุคมือถือเพิ่งเข้ามาดีกว่าเว้ยแต่ว่าตอนนั้นอินเทอร์เน็ตจะไม่มีมันจะเป็นมือถือแบบว่ามึงจำได้มันจะเป็นมือถือเครื่องใหญ่ๆเลยเว้ยแล้วข้างหลังมันจะมีลำโพงเยอะ
เออ
อ๋อ
อ๋อเออเออ
ๆเป็นมือถือแบบกากๆเลยนี่แบบว่าชอบมาตั้งไว้กลางโต๊ะนักเรียนแล้วก็เปิดเพลงโลอ่ะเพลงกันการเล่นไปชิงชิงลึกคือสเปอร์เพลงนั่นแหละแม่งเป็นอะไรโคตรฮิตเลยเว้ย ไอ้สมัยนั้นมันฮิตจริงเพลงโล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 อ่ะ
เออกูขำมาว่าห้องกูมันก็ทำไอ้เหี้ย
เพลง
แล้วก็ไอ้มือถือพวกนี้นะมันจะมีแบบว่ามันจะเป็นโหลดพวกคลิปจากในอินเทอร์เน็ตมาไม่ว่าจะเป็นคลิปแบบ18บวกเลยก็ตาม
เออ
แต่ว่าที่เด็ดที่สุดคือมันไปโหลดพวกคลิปผีมาผีดักควายอ่ะ
อ๋อไอ้เก้าอี้นั่น
เอ้ย
เก้าอี้ว่า
เหรอเก้าอี้
เก้าอี้อ่ะ
เก้าอี้เขียวอะ
โลกรรมนั่นแหละ
โอ้ยกูดูครั้งแรกกูเกือบตายอ่ะ
มันจะมีเก้าอี้อันหนึ่งกับไอ้รถขับผ่านนั้น
ไอ้ยี่เก้าอี้สุดยอดเลยบุมมึงดูดิมึงดูเก้าอี้ดีๆด้วยกูว่าดูแบบตั้งใจเลยเหี้ยเทคโนโลยีใหม่นี่เต็มหน้าไอ้น้องแล้วก็จะมีเกมในห้องคอมโรงเรียนเว้ยเกมที่มันเป็นเหมือนว่า
อ๋อเป็นทางเล็กๆแล้วก็
อ๋อ
ทางลอดเล็กๆอ่ะ
เออ
แล้วก็แมปแผนที่ที่3มันจะเป็นแบบช่องเล็กๆมากให้เราโฟกัสเข้าไปในจออย่างเงี้ยไอ้มันโคตรฉลาดเลยด้วยคนทำอ่ะโคตรฉลาดเลยแบบช่องเล็กๆกันนี่
ตั้งใจเล่นเลย เออ ได้จำได้นะของเรียนกูอะแบบเวลายึดมือถืออะยึดจบแล้วไม่ได้คืนในคาบนะเลยแกยึดไปเลยนะเว้ย
แกยึดไปเลยนะเว้ยเมื่อก่อนอ่ะ
เออแกยึดไปเลยนะโคตรใจร้ายเลย
ถ้ายึดได้คือไปเลยนะโอ้โหแม่งกูแบบ
คือถ้าไปเล่าให้พ่อกับแม่ฟังอ่ะคือเขาก็จะมีความเกรงใจระหว่างผู้ปกครองกับครูอ่ะเขาก็ไม่กล้ามาเอาให้เราเว้ย
ใช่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 แกเอาไปเลยนะเว้ยเฮีย
เออแกเอาไปเลยเว้ย
ไม่เหมือนสมัยนี้นะที่ยึดแล้วก็แบบปิดคาบแล้วเอาให้อยู่ป่ะ
เออ
แล้วเมื่อก่อนน่ะยิ่งเป็นพวกแบบว่าคลัสเกียร์หรือเป็นเบเบดอะไรเนี่ยแกเอาไปให้ลูกแกเล่นด้วย
ถ้าเป็นของเล่นอะไปเลยนะ
ของเล่นไปเลยแบบ 100% น่ะไพ่ยูกงยูกิแกเอาไปหมดเลยทำไมแกถึงทำอย่างนั้นวะ
เออ เออพอคิดถึงแล้วแบบไอ้เหี้ยมือถือเด็กอ่ะเอาไปเลยเหรอวะ
เอาไปเลยนะเว้ยแพงนะเว้ยเวลาลิฟต์อะเวลาลิฟต์คือแบบเรากำลังโทรอยู่นี่แกเดินมาแล้วก็ดึงไปเลยนะเว้ย
เออ เออดึงไปเลยอ่ะ
ดึงไปเลยแบบเฮีย
เออกูเคยเห็นอยู่แบบเอาไปเลย
มองเลยกูมองตามเลย
<laughs> มองเลย
เพื่อนกูอะโดนดึงไปลุกขึ้นไปทิ่มครูเลยเฮีย
เหี้ย
ไอ้เฮียอยากโหดเลยเฮียพี่ใหม่กูเฮียโทรอยู่กับแฟนเลยอยู่ครูเดินมาดึงแม่กระโดดทิ่มกูเลยเป็นเรื่องเลยเฮียสุดยอดจริงเหรอพี่ใหม่กูเบาใหม่ ลองเปลี่ยนเรื่องกันบ้างนะเบื่อแล้วเรื่องสมัยโรงเรียนเอาเป็นเรื่องแบบว่าเรามาเที่ยวกรุงเทพครั้งแรกไหม
โห
แบบว่ามาเที่ยวกรุงเทพครั้งแรก
มาครั้งแรกนี่เหมือนไม่ได้เที่ยวเลยอะมาแบบมาเที่ยวก็จริงนะแต่แบบมันอึดอัดมากเลยอะ
กูอยู่สุราษฎร์มาก่อนเว้ยแล้วมันเข้าใจว่าคำว่าสุราษฎร์มันเป็นแบบมันชนบทมันในหมองอ่ะทุกอย่างมัน <laughs> บ้านกูก็เรียกว่าในหมองเว้ย มันแบบมันชนบทไปหมดอ่ะเพราะว่ามาอยู่กรุงเทพครั้งแรกอ่ะตอนขับรถผ่านพวกแบบพวกตึกพวกอะไรกูรู้สึกมัน Amazing มากเลยได้ดูพวกตึกเด้ออะไรพวกเนี้ยแต่ตอนแรกกูคิดว่าคนกรุงเทพนะโอ้มันต้องเป็นแบบว่านิสัยใจร้ายแน่นอนนะทุกคนต้องแบบว่าไม่คุยกันไม่ยิ้มกันเลยต้องนิสัยใจร้ายแน่เหมือนในหนังแน่นอนนะ
เฮ้ย ยายบอกว่าอย่าไปมองตาใครที่กรุงเทพแต่เขาแทงเขา
ไอ้เหี้ยโอกาสอย่างนั้นเกิดขึ้นที่สุราษฎร์มากกว่ากรุงเทพอีกนะเว้ยมึงรู้เปล่าไอ้เหี้ยบ้านนอกอะมีโอกาสเยอะกว่ากรุงเทพอีกนะกรุงเทพในส่วนมากเขาจะไม่ เอาตรงๆนะ พูดแบบไม่โลกสวยเขาไม่เสือกเรื่องชาวบ้านเข้าใจไหมเขาไม่เสือกเรื่องชาวบ้านอะ
อืม เข้าใจ
มึงจะไปเป็นมึงจะมีแฟนมึงจะมีเมียมึงจะมีอะไรมึงพามานอนบ้านเนี่ยเขาไม่คุยแล้วเขาคนข้างบ้านก็เรื่องของมึงไง
อืม
แต่ถ้าเป็นสุราษฎร์ธานีบ้านกูรู้กันหมดทั้งบ้านเลยรู้ได้ไงวะไอ้เหี้ย
เออเหมือนกันถ้าเป็นที่บ้านกูมันเขาก็จะบอกกันอ่ะคือถ้าแบบคนเฒ่าคนแก่เขาเห็นแล้วเขาบอกเลยเว้ย
ก็บอกเลยไอ้เหี้ยแต่ว่ามันก็เป็นธรรมเนียมบ้านๆนะถ้าเกิดว่าสมมติว่าเรามีแฟนแล้วก็แฟนเราอยู่ชนบทเนี่ยการมั่นหรือการแต่งงานถือเป็นเรื่องที่ควรจะกระทำเขาจะมีแบบว่าเหมือนเป็นธรรมเนียมกันคนกรุงเทพอาจจะไม่เข้าใจนะแต่ถ้าคนชนบทจริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าลูกสาวคนนั้นน่ะไปอยู่กับผู้ชายสักใครสักคนหนึ่งต้องให้คนในหมู่บ้านรู้จักกันด้วยเว้ยเพราะถ้าพูดกันตามตัวตามภาษาชาวบ้านเนี่ยเดี๋ยวเขาจะหาว่าลูกสาวไปมีผัวแล้วแบบคนอื่นเขาไม่รู้อะไรประมาณนั้นน่ะ
เออ อืม
คือแบบต้องให้รู้ว่าแบบแบบเรามั่นกันแล้วอะไรประมาณนั้นมันเหมือนเป็นหน้าเป็นตาของฝั่งชนบทนะซึ่งตรงๆกูเป็นคนที่ไม่เรื่องมากกูรับได้เว้ยแต่บางคนอาจจะรับไม่ได้นะเว้ยว่าทำไมต้องเป็นอย่างนี้วะทำไมต้องเป็นอย่างนี้อะไรประมาณนั้นน่ะ
อืม ใช่ แล้วถ้าแบบทางบ้านเขาเคร่งๆหน่อยอะคือเขาไม่ให้มาอยู่ด้วยกันเลยนะจนกว่าแบบมันจะเกิดพิธีอะไรสักอย่างก่อนนะ
ใช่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 เหมือนกันของกูจะมั่นอะไรกันก่อนไงซึ่งมันจะต่างกับแบบว่าในยุคสมัยในกรุงเทพที่แบบว่าก็ไปอยู่บ้านแฟนเลยอะไรประมาณนั้น
อืม อืม
มันก็ถือว่าเป็นความอิสระดีนะ อย่างนั้นน่ะ
อืม
แต่กลับกันของเรามันก็มันอาจจะไม่อิสระแต่มันก็รู้สึกว่ามันเป็นหลักที่ผู้ใหญ่เขายอมรับได้อะ
ไปเกตอะ
ไม่มีไม่เคยมีประสบการณ์
ไม่เก็ตไม่มีแฟนอ๋องั้นก็สำหรับใครที่ แบบว่าอยากจะได้แฟนแบบเกตนะแบบว่า
ยืดเลย
ยืดเลย
<laughs> ยืดยืดเลย
ยืดเลย
แบบว่าใครที่แบบว่าอยากจะแบบโอ้ยเราดูหนังผีไม่ค่อยเก่งอ่ะดูหนังผีแล้วกลัวแล้วอยากจะซบคนที่ไม่กลัวก็สามารถมาจีบน้องผมได้ตอนนี้น้องผมโสดอยู่ เฮ้ยกูโฆษณาให้แล้วนะมันต้องมีคนสนใจหรือวะก็สำหรับใครที่อยากสนใจก็สามารถทักเฟซไปที่สัตชัยวัฒน์ได้นะตอนแรกก็กะว่าวันนี้จะไม่เล่าเรื่องโดนตีนะแต่พอพูดไปพูดมาความคิดในหัวมันก็เวฟเข้ามาอีกแล้วกูจำได้แล้วกูได้พลามาอันหนึ่งไอ้เหี้ยแล้วตอนนั้นน่ะบ้านกูบ้านป้าเป็นสวนกล้วย กูลำสวนกล้วยป้าหมดไปครึ่งนึงกูโดนตีเกือบตายเลย
มาเลิกตีอีกแล้ว บุมโดนตีก็บ่อยเลย
ไอ้เหี้ยมึงอดใจไหวอ่ะพระคมๆอ่ะเวลาฟันต้นกล้วยแล้วมันค่อยๆขาดลงมา
เออ
ไอ้เหี้ยโอ้โคตรมันอ่ะกูแบบไอ้เหี้ยเพลงดาบเลยป้ากูเดินมาหายไปครึ่งสวนเลย
แล้วกูเคยนะไปตีแต่ว่ากล้วยไม่มีใครรู้ไงแต่กูก็มีมีดอะแต่ก็ไปไล่ตีเออมันก็สนุกอะตีกล้วยแล้วแบบมันอะ
เออโคตรมันเลยเว้ย
มันได้ใช้คมอะ
มันน่ะแต่ของกูมันหมดไปครึ่งสวนไงไอ้เหี้ย คือแกเดินมาดูแบบกล้วยล้มเต็มเลยกูแม่งแบบฆ่าไป100 ศพไปเหี้ย กูแบบหันหน้ามา แกคืออะไรต่อไป โดนเลย แล้วทำไมกูถึงเป็นทางของแกอย่างนั้นวะแกปลูกไว้อย่างนานแล้วแต่ละต้นแม่งลูกโคตรดกเลยกูฟันทิ้งหมดเลย กูสมควรตายหายเลยก่อน ทำไมกูถึงทำอะไรโง่ๆอย่างนั้นวะไอ้เหี้ยแล้วกูแบบกูทนไม่ไหวจริงๆว่ะโดยเฉพาะเรื่องของพวกทินเนอร์แบบว่ากูไม่ได้เอามาดมนะเว้ยแต่กูแบบว่าตอนนั้นอ่ะ <coughs> บ้านกูมาทำเครื่องเสียงเว้ยแล้วมันจะมีขวดทินเนอร์แล้วทีเนี้ยกูอ่ะเพิ่งได้รับรู้ปฏิกิริยาว่าถ้าเกิดว่าเอาทินเนอร์โรยใส่โฟมอ่ะนะมันก็จะละลายเว้ยเหมือนคนเหล็กเลยเว้ยเหมือนคนเหล็กละลายเลยเว้ยเฮ้ยแล้วแบบพ่อกูมีลังโฟมอ่ะลังโฟมที่แบบเอาไว้รองของแบบแม่งกองเป็นกองพะเนินเลยอ่ะกูแม่งสาดอย่างนี้เลย <laughs> ตอนแรกก็ค่อยๆหยดไงหลังๆก็แบบค่อยๆเทไปแล้วหลังๆกูสาด กูตายเลย <laughs> กูตายแล้วไอ้เหี้ยกูตายเลยแม่งกูโดนคอมโบจากแม่กับพ่อกูนับไม่ถ้วนเลยพ่อแม่กูเดินมาแบบลังแม่งละลายหมดเลยหายไปหมดเลย
เฮ้ย
กองเริ่มแบบไม่มีกองเลยกูแม่งก็สมควรตายเลยเหี้ยโคตรซนเลยเหี้ยพวกมึงมีวิชาที่แบบว่าไม่ชอบเรียนมากๆกับวิชาที่แบบโคตรชอบเรียนไหม
คณิตศาสตร์ไม่ชอบเรียนเลย
เหมือนกูเลย
<laughs> กูไม่ชอบเรียนคณิตศาสตร์เลยอะ
กูเป็นวิชาเดียวบนโลกใบนี้นะที่กูจะไม่มีวันตั้งใจเรียนจนกระทั่งตอนกูโตเลยมึงรู้ไหมทุกวันที่กูยังแบบคณิตศาสตร์กูยังโคตรช้าเลยนะเว้ยตั้งแต่ม.1 จนถึงม.6 เลยนะเว้ยกูติดศูนย์คณิตศาสตร์รวดเลยว่า6 ปีเลยเว้ยกูไม่เอาเลยกูไม่เอาอะไรกับวิชานี้และกูไม่รู้เป็นไร6 ปีกูมักจะมีเป็นอริกับครูผู้สอนเสมอเลยอ่ะ
โดนเล็งเหรอ
เหมือนแกเกลียดขี้หน้ากูคนอื่นใช้ไม้กูใช้หมัดอ่ะ
เฮ้ยไอ้หมัดเลย
แกตีคนอื่นแต่ก็ทุบหลังกูไอ้เหี้ยแต่ว่าสิ่งที่กูชอบเรียนที่สุดเลยเว้ยกูชอบเรียนวิทยาศาสตร์ไอ้เหี้ยแต่ต้องไม่ใช่วิทยาศาสตร์การคำนวณนะเว้ยแล้วก็ทำให้กูรู้ว่ากูตาบอดสีก็ตอนนั้นด้วยแหละมีครูเอากระดาษทดสอบตาบอดสีมาให้ดูเว้ยทุกคนแม่งพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยเว้ยกูว่าควรจะพูดเป็นเสียงเดียวกันกับพวกมันนั่นแหละเพื่อจะได้แบบไม่เป็นแกะดำไง
เออ เออ
แต่กูพูดว่าผมมองเห็นเป็นเลข3ทุกคนหันมามองกูเว้ยเห็นเป็นเลข3ได้ยังไงเธอรูดบาททักษิณเห็นเป็นเลข3นั่นคือตาบอดสีฮะ ทุกคนก็หันมาฮะเหมือนกูเป็นคนพิเศษไอ้เหี้ยตอนนั้นกูแบบโอ้กูยืดแล้วไอ้เหี้ยกูตาบอดสีไอ้สัส
เฮ้ย เหี้ย
พวกมึงบอดว่าไอ้เหี้ยกูมาบอดสีไอ้เหี้ยกูมองเห็นไอ้สัตว์ตั้งแต่วันนั้นกูก็โดนเลยบูมนี่สีอะไรนี่สีอะไร
ไม่เลย
นี่สีอะไรไอ้เหี้ยกูเห็นไอ้สัตว์
ไม่
ไม่ใช่กูไม่เห็นเหมือนตอนกูแบบสายตาสั้นเลยนี่กี่นิ้วไอ้เหี้ย
อารมณ์เหมือนคนใส่ผมใส่แว่นแต่ป.3เพื่อนก็ถามตลอดเอ้ยนี่กี่นิ้วนี่กี่นิ้ว
ได้กินด้วยเห็นไหมโอ้กูเห็นไอ้เหี้ยเห็นมันหน้าแม่มึงไง
ผมแต่ผม
<laughs> ลองเลยกูเป็นคนที่เกลียดการใส่แว่นนะมาก่อนนะกูรู้สึกว่ากูใส่แว่นแล้วหน้ากูเหี้ยมากเลยเว้ยเมื่อก่อนนะแล้วกูแบบกูพยายามที่แบบว่ากูสายตาสั้นมาตั้งแต่ช่วงประมาณม.2 เลยเว้ยแล้วตอนนั้นกูมองกระดานไม่เห็นเลยกูเกลียดวิชาการจดมากแล้วกูต้องแบบกูต้องหลีตาอย่างเงี้ยแรกๆมันก็มองเห็นนะเว้ยหลังๆกูต้องทำอย่างเงี้ย
อืม
เปิดใช้งานเลน
<laughs>
<laughs> เปิดใช้งานเลนดวงตาอ่ะแล้วก็พอช่วงตอนขึ้นม.ปลายกูต้องแบบว่าต้องหันไปหาแล้วเว้ยหันไปคัดลอกคนข้างๆแล้ว
อืม
แต่กูก็ไม่ยอมใส่แว่นนะกูไม่กูดื้ออ่ะเฮีย ถ้ากูไม่ดื้อกูจะฟันสวนกล้วยหมดครึ่งสวนเหรอ ไอ้กูจะเททินเนอร์มึงรู้ไหมตอนที่กูไปร้านเกมช่วงประมาณม.ต้นน่ะกูเห็นเด็กคนหนึ่งสายตาโคตรสั้นเลยด้วยมันจ้องหน้าจอแบบนี้เลยเว้ยเนี่ยมันเข้ามาจ้องอย่างนี้เลย
เฮ้ย
มันแบบมันเล่นแบบต้องจ้องจอแบบนี้ใกล้แบบโคตรใกล้เลยประมาณ1 นิ้วชี้อ่ะแล้วกูว่า <laughs> เอ้ยเป็นไรวะเป็นไรวะเฮียทำไมต้องจ้องจอน่ะนั่นเราสายตาสั้นเด้อปัจจุบันกูเป็นงั้นเลย <laughs> ปัจจุบันกูเป็นงั้นเลยถ้ากูถอดแว่นกูต้องดูดิ <laughs> เฮ้ยหรือนี่คือผลกรรมวะ
<laughs> เหมือนเก่า
เป็นรอยเยอะ
กูไม่เคยเข้าใจพวกสายตาสั้นด้วยเลยเว้ยจนกระทั่งกูสายตาสั้นเองไม่ได้เกิดอะไรขึ้นว่าถ้าข้างซ้ายเราสั้นมากข้างขวาเรายาวโคตรๆไอ้มึน
มัน
เราปิดตาข้างเลยเป็นกล้องส่องทางไกล
ไอ้เหี้ยกัน
เฮ้ย กูก็สั้นนะแต่กูไม่ใส่แว่นอ่ะกูแค่ไม่ชอบใส่แว่นอ่ะ
อืม
สำหรับคนที่ใส่แว่นมาอย่างยาวนานแบบกูเบเกตนะกูอยากจะบอกเลยนะผู้ชายถ้าไม่ได้มั่นใจในหน้าตาตัวเองว่าหล่อจริงนะพยายามหาแว่นทรงเหลี่ยมใส่นะทุกคน อย่าไปใส่แว่นทรงกลมนะเฮียโนบิตะสัสๆเลยกูบอกเลย
<laughs>
แม่งโคตรโนบิตะเลยถ้ามึงใส่แว่นกลมปุ๊บอะมึงลองใส่แว่นกลมดูดิเบเกตหน้าแม่งโคตรโนบิตะเลยอ่ะ
เคย ผมเคยใส่ตอนเด็กแล้วผมก็บอกแม่ไม่เอาแล้วทรงกลม
ทรงกลมแม่งแบบหน้าโคตรโนบิตะเลยถ้าใครอยากจะเท่นะเราไปใส่แว่นกรอบแบบเหลี่ยมๆทุกคนอย่าไปใส่เลยทรงกลมอะจริง
แม่งกลมมันจะว่าสำหรับให้คนแบบหน้าตาน่ารักน่ารักอยู่แล้ว
แต่ถ้า หน้า ตาเกาหลีถ้าผู้หญิงก็ใส่โคตรน่ารักเลยเว้ย
เออน่า
ผู้หญิงใส่ดูดีเว้ยแว่นกลมอะแต่ผู้ชายต้องแบบว่าแนวแบบเกาหลีหน่อยอะ
เออ
หน้าตาเด็กเรียนน่ารักเกาหลีอะใส่แล้วแบบเข้าหูแบบโอ้ยคาวาอี้อะกูใส่แบบเฮียจะแม่เฮียโนบิตะ
เดี๋ยว
เฮีย
ผมใส่ตอนนั้นมีแต่คนบอกว่าผมเป็นเกย์ผมเลยไม่ใส่ไม่
ใช่อะ
เลย
เอเลย
ไอ้แว่นกลมอะใส่แล้วมีแต่คนบอกว่าเกย์เกย์เกย์ไม่ใส่เลย
เอ้ยร้องดิเฮียเงี้ยเอาไปเรื่องนี้ดีกว่าเราลองมาแบบว่าซีเรียสกันสักครั้งอะนะเรื่องการมีลูกในอนาคตมึงว่าไงพี่บีมึงจะมีไหม
เออแต่ คนรอบตัวเชียร์คงมีแหละมั้ง
ใช่ไหมเชียร์ใช่ไหม
อืม
ของกูนะกูสัตยาบันเอาไว้แล้วว่ากูจะไม่มีลูกเว้ย
เหรอ
อันนี้พูดจริงนะต่อให้แบบว่าจะเป็นพ่อแม่หรือจะเป็นฝั่งใครกูบอกกูไม่มีลูกแฟนกูก็เหมือนกันว่าเราจะไม่มีลูกกันนะเพราะอะไรนะเหรอเพราะกูขี้เกียจเลี้ยงมันยังไงล่ะ มึงคิดดูดิถ้ามันโตมาเป็นเหมือนกูอ่ะแล้วมันดันดื้อกับกูแล้วกูดูแลมันไม่ได้ล่ะ
นั่นดิกูกลัวเหมือนกันกูกลัวคุมไม่อยู่อ่ะเพราะกูรู้ตัวดีว่าแบบคือต่อให้พูดยังไงไปอ่ะมันคงไม่ฟังหรอกด้วยที่แบบว่าแม่งถ้ามันเกิดในยุคนี้ด้วยอะหลายๆอย่างมันสะดวกสบายหมดอ่ะมันเข้าถึงอะไรง่ายอ่ะกูว่ากูดุไปคงไม่ฟังยิ่งดุยิ่งว่ากูว่ายิ่งเตลิดไปมากกว่าเดิมอีกอ่ะ
ใช่ กูว่าเหมือนกันกูก็กลัวเลยกูไม่กล้ามีสุดๆเลยเพราะเหตุผลนี่เลยเว้ยเหตุผลที่แบบกูไม่สามารถเลี้ยงมันให้เป็นคนดีได้เว้ยเหี้ยการเลี้ยงลูกขึ้นมากูบอกมันยากมากๆเลยมึงคิดสภาพพ่อแม่เลี้ยงมึงขึ้นมาดิไอ้เหี้ยยากขนาดไหนอะตีขนาดไหน
กูกลัวเหมือนกัน เออ กูยังไม่ฟังเลยเพราะแม่มา
พ่อแม่กูยังไม่ฟังเลยกูกลัวว่าต่อให้กูเลี้ยงมันขึ้นมาอ่ะกูไม่ใช่เหตุผลมันไม่ฟังโอเคมันเรื่องปกติเพราะกูไม่ใช่เหตุผลแต่กูกลัวว่ากูใช้เหตุผลกับมันตั้งแต่ต้นแต่มันไม่ฟังกูเว้ย
อืม
แล้วจะทำยังไงอ่ะไม่รวมกับว่ามึงต้องแบบว่าต้องล้างขี้ล้างเยี่ยวให้มันตั้งแต่เด็กอีกแล้วเว้ยต้องประคุบประงมตั้งแต่ต้นนะต้องแบบเอาเวลาชีวิตส่วนตัวในการเล่นเกมไปลงกับลูกทั้งหมดอ่ะคือกูแบบกูไม่อยากยึดติดอะไรพวกนี้กูเลยไม่อยากมีลูกแล้วกูก็อยากจะเป็นคนบางส่วนบนโลกใบนี้ที่แบบว่าเกิดมาแล้วก็ตายแบบว่าฝังสมบัติตายไปพร้อมกับกูเลยกูไม่อยากจะสืบตระกูลกูอีกแล้วอ่ะ กูไม่ได้แคร์เรื่องตระกูลเรื่องอะไรเลยไม่รู้เด็กคนอาจจะแบบว่าต้องสืบตระกูลสืบพันธุ์ต่อไปแต่กูไม่ได้กูตายก็ตายดิตายไปแล้วอ่ะทำไงอ่ะอยากกูไปทำอะไรก็ได้เฮียมึงจะเอากูไปทำเป็นน้ำพริกก็ได้เฮีย ถูกป่ะแต่กูตายไปแล้วเว้ยแต่จริงๆอ่ะก็บางคนก็อยากจะมีลูกเพราะว่าอยากจะได้แบบนะอยากจะใฝ่ฝันว่าจะมีครอบครัวอะไรประมาณนั้นแต่สำหรับกูกูไม่อยากมีเว้ยกูไม่อยากแบบยึดติดไม่อยากจะแบบสอนมันสั่งมันเลี้ยงให้มันแบบโตขึ้นมาเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ยมึงคิดสภาพเนี่ยสมมติเรามีลูกผู้หญิงอ่ะเราก็ต้องกังวลอีกว่ามันอาจจะไปพลาดมีท้องอะไรกับใครถูกป่ะ
อืม
หรือถ้าเกิดว่าเรามีลูกเป็นผู้ชายเราก็ต้องกลัวอีกว่ามันจะไปรังแกคนหรือเปล่าไม่อยาก
แล้วไม่เกียรติอ่ะไม่เกียรติจะมีลูกกี่คน
ผมไม่สนเรื่องมันเนี่ยผมไม่อยากมี
น่าเห็นไหม
เฮ้ย
ผมมองว่าผมมองไม่อยากให้จบที่มันแบบให้มันจบที่ผมคนเดียว
เห็นไหม
คนสุดท้ายนี่แหละพอละ
เห็นไหมไอ้เหี้ย
อย่าให้คนมาเจอชีวิตแบบเดียวกันเนี่ยผมเลยแม่งลำบากยิ่งหน่อย
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้แคร์ด้วยกูไม่ได้แคร์แล้วด้วยเรื่องแบบครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยกูไม่ได้แคร์เว้ยไอ้เหี้ยคือกูตายก็ตายไง ก็ทุกวันนี้กูขอให้มีความสุขก็พอแล้วก็แค่นั้นเอง เหมือนแบบจะไล่ความรับผิดชอบนะแต่จริงๆมันไม่ใช่เว้ยไอ้เหี้ยเราไม่จำเป็นต้องไม่ต้องมีลูกเพื่อรับผิดชอบชีวิตก็ได้ถูกป่ะบางทีกูไปเดินตามแบบว่าในยิมอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเดินออกมาข้างนอกมันจะมีลานสวนเด็กเล่นนะกูก็เห็นแบบว่าพ่อแม่รุ่นกูเนี่ยเอาลูกมาเล่นมันก็ดูมีความสุขดีนะแต่กูก็มองไปมองมาเลยแบบไอ้เหี้ย สำหรับกูมันจะมีความสุขจริงเหรอวะอะไรประมาณนั้นเมื่อกี้ดูกูเอาเราพี่ซีดอยู่อย่างเงี้ยแล้วลูกก็ร้องข้างหลังเดินไปโอเลยอ่ะมาเล่นเกมเลยเนี่ยเลยลูกดู RP เล่น Roblox ไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้เขาต้องเรียกว่าอะไรวะไอ้พี่ของพ่อเรียกว่าอะไรวะลุงป่ะ
ลุงลุงลุง
ลุงพี่เล่น Roblox แล้วก็เบเกตต้องเป็นอาป่ะเป็นน้องอาเบกอาเบก
อ่า
bullshit โอ้ยรับไม่ได้ว่ะโอเคนะวันนี้ก็ถือว่าไม่รู้ขำหรือว่าจริงจังหรืออะไรก็ผสมผสมกันไปด้วยทุกคนนะก็สำหรับใครที่ว่ามากดไลค์กดติดตามแล้วก็ชอบช่วงนี้ครับก็ต้องขอบคุณขอบใจกับประเทศตะกิ้วนะจุดนี้นะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องลากันไปก่อนนะครับสำหรับทัศนคติผมเนี่ยอาจจะไม่ตรงกับใครหรือยังไงก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่ามันเป็นความคิดของผมที่เกิดขึ้นกับผมแล้วก็ผมคิดว่าผมจะทำนะจ๊ะสำหรับใครที่คิดอย่างอื่นอะไรอย่างอื่นก็ลองทำกันดูนะชีวิตของเรามันไปได้หลากหลายเส้นทางใครอยากจะมีลูกใครอยากจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นก็ทำเลยละกันนะจ๊ะไม่มีการบังคับนะโอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนครับสำหรับใครที่มากดไลค์กดติดตามพวกเราทุกคนขอบคุณขอบใจไปแต่ตะกี้เราจุดครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บาย